จอยบียอนด์ขำแตก ได้ติ๊บ 20 บาท หนุ่มโรคจิตขอจับจิ๊มิ จอยบียอนด์โดนหนุ่มปริศนาสไลด์น้องสาวทำเอาเจ้าตัวถึงกับตะลึงช็อก ต้องหยุดเล่นคอนเสิร์ตกลางคันเหตุเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา ขณะที่กำลังเล่นคอนเสิร์ตวาดลวดลายอยู่บนเวที มีแฟนคลับเดินเข้ามาขอจับมือหลายคนพร้อมให้เงินเป็นรางวัล 20 บาท แต่สิ่งไม่คาดคิดมีมือดีล้วงเข้ามาจับเป้าทำให้จอยถึงกับถลาหงายหลัง ด้านแฟนคลับที่ถ่ายคลิปขณะเล่นคอนเสิร์ตส่งคลิปให้เป็นหลักฐานเผื่อเข้าแจ้งความ โดยสาว จอย เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นช็อกมากเพราะว่ามันมีมือเข้ามาจับเป้า เราก็ถลาเกือบหงายหลังไม่ทันตั้งตัว จากนั้นก็หยุดเล่นคอนเสิร์ตพักหนึ่ง จอยก็ต่อว่าเขาไปไม่น่าทำแบบนี้ ส่วนคนที่จับเป้าจอย เขาก็เดินหนีออกไป ลักษณะเป็นคนเมาเพื่อนเขาดึงตัวออกไปแล้วยกมือไหว้ขอโทษมาทางจอย แล้วพวกเขาก็หายไปคงเดินออกจากงานไปเลย จอยบียอนด์บอกอีกว่า ตอนนั้นทุกคนงงนักดนตรีงงแฟนคลับหรือคนที่มาดูคอนเสิร์ตก็งง ว่าทำไมจอยจึงหยุดร้องเพลงเหตุการณ์มันเร็วมากไม่มีใครทันเห็น ที่สำคัญสถานที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่กลางทุ่งนามืดมาก มีไฟแค่เฉพาะบนเวทีส่วนข้างล่างเวทีมันจะมืดมืด ทุกคนไม่ทันที่จะเห็นว่าใครทำอะไร จุดจุดจุดจนมีน้องๆที่เป็นแฟนคลับส่งคลิปมาให้เผื่อว่าจะเป็นหลักฐาน บางคลิปมันก็ไม่เห็นอะไรเลย บางคลิปก็เห็นว่ามีมือมาจับเป้าเรา แต่ไม่เห็นหน้าคนจับ คิดจะแจ้งความไหม เราต่อว่าเขาไปแล้ว แล้วเพื่อนเขาก็ยกมือไหว้เราแล้ว เขาเมาก็ไม่รู้จะไปเอาผิดเขาทำไมเขาคงเมา จึงปล่อยไปอีกอย่างเขาจับโดนผ้าอนามัยไม่ได้โดนจิ๊มิ หัวเราะ เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหม เป็นเรื่องปกติเลยแต่ไม่ถึงขั้นจับเป้าเราส่วนมากก็จับมือดึงมือจับขา ปกติจอยเวลาจะก้มลงจับมือกับแฟนคลับ เราจะก้มหรือนั่งในท่าที่พร้อมจะลุกได้ทันที เพราะเวลาเล่นคอนเสิร์ตมันจะมีมือปริศนาแบบนี้เยอะ เราต้องระวังตัว นักร้องหรือแดนเซอร์จะโดนกันทุกคน มีวิธี save ตัวเองยังไงบ้าง ถึงเราจะแต่งตัวโป๊เซ็กซี่แต่เรา save หลายชั้นนะ กางเกงเราจะใส่สีเนื้อหลายชั้น ส่วนตรงเป้าเราจะมีผ้าอนามัยกันกลีบโผล่เราจะ safe ทุกอย่างไม่ให้มันโป๊ เพราะเรารู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ฝากบอกอะไรถึงคนนั้นที่มาจับเป้าไม่น่ารักเลยอยากจับมือเราก็ให้จับขาก็ได้ไม่ต้องล้วงมาถึงเป้าหรอกเรามาสนุกกันดีกว่า อย่ามาทำลายบรรยากาศที่ทุกคนกำลังสนุกอยู่นี่โชคดีนะที่เป็นจอย จอยไม่ได้ชี้ไปว่าใครจับเป้าจอยไม่งั้นอาจโดนประชาทัณฑ์ก็ได้นะ